นิทานสำหรับเด็ก เรื่อง
สิงโตยุติธรรม
ในป่าอันกว้างใหญ่ มีสิงสาราสัตว์อาศัยอยู่ร่วมกันมากมาย แล้วก็มีเจ้ากระต่ายหนุ่มนิสัยดีอาศัยอยู่ด้วย มันเป็นกระต่ายที่มีนิสัยซื่อสัตย์มาก ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่ว่ามันก็เป็นกระต่ายที่ยากจนที่สุดในป่าเลยล่ะ
แย่จริงๆ วันนี้ทั้งวันเนี่ยยังไม่ได้กินอาหารเลย ทำไมเราถึงเกิดมาเป็นกระต่ายที่แสนจะอาภัพแบบนี้นะ หิวก็หิว ตกงานอีกต่างหาก เฮ้ย กลิ่นอะไรเนี่ย หอมจริงๆเลย ขอดมให้ชื่นใจหน่อยเถอะ เฮ้ย หอมจริงๆเลย แค่ได้กลิ่นก็อิ่มแล้ว
และด้วยความที่มันเป็นกระต่ายนิสัยดี มันจึงคิดว่ามันน่าจะไปขอบคุณคนที่ทำอาหารและส่งกลิ่นหอมมาให้มันได้ดม มันจึงตรงไปที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของกลิ่นหอมนั้น
อ้าว เจ้ากระต่าย มาเคาะประตูบ้านสุนัขจิ้งจอกอย่างข้าทำไมล่ะฮะ ข้านี่กำลังยุ่งอยู่เชียวนะ
เออ ฉันน่ะ ฉันจะมาขอบคุณนะจ้าท่านสุนัขจิ้งจอก
ขอบคุณ เธอจะมาขอบคุณฉันเรื่องอะไรอะฮะ
ก็ขอบคุณเรื่องกลิ่นอาหารหอมฉุยของท่านน่ะ ที่ช่วยให้ข้าหายหิวนะสิท่าน
ฮะ นี่ก็แปลว่าเจ้าดมกลิ่นอาหารของข้าเข้าไปละสิ
ใช่จ้า แหม กลิ่นอาหารของท่านสุนัขจิ้งจอกเนี่ย ช่างหอมจริงๆเลยนะ
ดีละ ในเมื่อเจ้าดมกลิ่นอาหารของข้าเข้าไป เจ้าก็ต้องจ่ายเงินค่ากลิ่นให้กับข้านะ
อะไรนะท่าน จ่ายค่ากลิ่นอาหารเหรอ แต่ข้าไม่มีเงินเลยนะ ข้าจะจ่ายค่ากลิ่นอาหารให้ท่านได้ยังไงล่ะ
นี่เจ้าคิดจะโกงอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะเราไปหาท่านสิงโตเจ้าป่าให้ตัดสินเรื่องนี้ดีกว่านะ
ดังนั้นเจ้าสุนัขจิ้งจอกและกระต่ายก็เดินทางเพื่อจะไปพบท่านสิงโตเจ้าป่าเพื่อให้ตัดสินคดีให้ แต่ระหว่างทางมันทั้งสองก็ได้ยินเสียงร้องให้ช่วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที
เอ๊ะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านสุนัขจิ้งจอก เขาว่าข้าได้ยินเสียงร้องให้ช่วยนะ เรารีบไปดูกันเถอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นั่นไงล่ะเจ้าของเสียงร้อง นั่นมันคุณลิงนี่ท่าทางกำลังลำบาก
ช่วยด้วย
คุณลิงคุณลิงเป็นอะไรเหรอ
ช่วยด้วย
มีอะไรให้ช่วยไหม
อ้าว เจ้ากระต่าย มาพอดีเลย เนี่ยช่วยฉันหน่อยสิ ม้าของฉันน่ะ เดินพลัดตกลงไปในน้ำ เนี่ยมาช่วยกันดึงเจ้าม้าของฉันขึ้นมาหน่อยสิ ฉันดึงคนเดียวไม่ไหว
ได้สิ ฉันจะช่วยเจ้าเองนะ อ้าว คุณสุนัขจิ้งจอกมาช่วยกันหน่อยสิ
ไม่ละข้าน่ะไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าตกลงไปอีกคนละก็แย่กันพอดี
เจ้ากระต่ายรีบวิ่งมาช่วยลิงทันที ลิงจับบังเหียนม้า ส่วนกระต่ายจับที่หางม้า มันออกแรงดึงจนกระทั่งเจ้ากระต่ายและเจ้าลิงล้มลงไปนั่งหมดเลย แต่ก็ช่วยเจ้าม้าขึ้นมาได้ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
โอ๊ย ตายแล้ว
อะไร อะไรเจ้ากระต่าย ฮะ นี่จะทำหางม้าของข้าขาดแล้วเนี่ย ดูสิ หลุดติดมือเจ้าเลยอะ เจ้ากระต่าย
ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ มันเป็นเรื่องบังเอิญนะคุณลิง
ไม่รู้ล่ะ ยังไงยังไงอะ เจ้าก็ต้องชดใช้หางม้ามาให้ข้าด้วย
ดีเลยเจ้าลิงนี่นะเราน่ะกำลังจะเดินทางไปหาท่านสิงโตเจ้าป่าพอดีเลยไปด้วยกันซะเลยสิเจ้าลิงให้ท่านสิงโตน่ะตัดสินความเรื่องนี้ให้เรายังไงกันล่ะ
ดีเหมือนกัน ข้าไม่ยอมเสียหางม้าไปฟรีๆหรอกนะ
พวกมันทั้งสามจึงออกเดินทางไปหาสิงโตเจ้าป่า เมื่อมันไปถึงทั้งสุนัขจิ้งจอกและเจ้าลิงก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้สิงโตฟังทันที
เรื่องทั้งหมดมันก็มีอยู่เท่านี้แหละท่านสิงโตเจ้าป่า
อืม เจ้าสุนัขจิ้งจอกจะต้องการให้กระต่ายเนี่ยจ่ายค่ากลิ่นหอมของอาหารของเจ้าใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะท่าน
เจ้ากวางเข้าไปนำถุงเงินของข้ามาให้เจ้าสุนัขจิ้งจอกหน่อยเซ ว่ายังไงสุนัขจิ้งจอก เงินจำนวนเนี่ยพอสำหรับค่ากลิ่นอาหารของเจ้าหรือเปล่า
โอ้ยพอพอพอเนี่ยมันพอซะยิ่งกว่าพออีกนะท่าน
ดีดีดีถ้าอย่างนั้นนะเจ้าจงดมกลิ่นเงินพวกเนี่ยไปจนกว่าเจ้าจะพอใจก่อนแล้วกัน
ดมกลิ่นเงินโอ้แล้วจะให้ดมไปทำไมกันล่ะท่าน
อ้าวก็ในเมื่อเจ้ากระต่ายสูดกลิ่นอาหารของเจ้าไปจะก็ต้องรับการชำระเงินด้วยการสูดกลิ่นเข้าไปเช่นเดียวกันถือว่าหายกันถูกต้องไหม
เจ้าสุนัขจิ้งจอกไม่กล้าว่าอะไรสิงโตเจ้าป่า มันจึงจำใจนั่งดมกลิ่นเงินกองนั้นต่อไป
อ่ะต่อไปคราวนี้ก็ถึงเรื่องของเจ้าลิงแล้วใช่ไหมเจ้ากระต่ายเนี่ยทำหางม้าของเจ้าขาดตอนที่ช่วยเจ้าฉุดม้าขึ้นมาจากน้ำใช่ไหม
ใช่แล้วท่าน ในเมื่อกระต่ายทำหางม้าขาดก็ต้องชดใช้หางม้าให้ข้าด้วย
เจ้าต้องการให้เจ้ากระต่ายเนี่ยจ่ายค่าหางม้าให้หรือไม่ก็ต้องทำให้ม้าของเจ้าเนี่ยมีหางเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าลิง
แน่นอนสิท่านสิงโต
ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัดสินให้เจ้ากระต่ายเนี่ยนำม้าของเจ้าไปเลี้ยงจนกว่าหางของมันเนี่ยจะงอกขึ้นมาใหม่ก็แล้วกัน
เออแต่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 ว่า
อ้าวทำไมหรือหรือเจ้าว่าข้าเนี่ยตัดสินผิดอย่างนั้นหรือเจ้าลิง
เปล่าท่านตัดสินถูกต้องแล้วก็ยุติธรรมที่สุดแล้วเฮ้ยไม่น่าเลยเรา
ดีถ้าอย่างนั้นนะพวกเจ้าจงแยกย้ายกันกลับบ้านได้แล้วส่วนเจ้ากระต่ายเนี่ยเจ้าก็เอาม้าตัวนี้ไปเลี้ยงแล้วก็เอาเงินถุงนี้ไปด้วยข้าจะให้เจ้าไปตั้งตัวจะได้ไม่ต้องแอบดมกลิ่นอาหารของใครอีก
โชคดีเป็นของเจ้ากระต่ายจริงๆ มันไม่ต้องถูกลงโทษ แถมยังได้ม้าและเงินมาถุงหนึ่ง และมันก็ไม่ต้องอยู่ในป่าอย่างยากลำบากอีกเลย